สูงขึ้นเลยอะโดนบีบอะส่วนสูงเพิ่มขึ้นเลย
หนึ่งตี้หนึ่งตี้
มี
สองตี้สองตี้
ต่อยต่อย
ผมต่อยคนตกตึกไปคน
ต่อย
อยู่ไหนวะ
ต่อย ฟ้า
ใครเอากระสุนไอ้นี่ไปวะ
มีคนล้ม
มีเสียงคนล้มเลยวะ
ข้างล่าง
ผมไม่มีปืนเลยวะ
มาต่อยกันอยู่ข้างล่างมันยิงกันอยู่ข้างล่าง
แอมก็ไม่มีปืน ทำไม
เฮ้ย
ขึ้นมาแล้ว
เอา
ลงบันไดลงบันไดลงบันได
ใครเอา
ไม่มีปืนไม่มีปืนมีใครมีปืนสองบอกขอบอกนึง
ไม่มี
เนี่ยตรงข้างล่างมีปืน
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
มาแล้ว
ข้างหลังข้างหลังตรงแอมทีม
โอ
โอ้
ยแอมทีมต่อยแม่งตาย
รีบเอากระสุนเลยว่ะ
เออว่ะ
เมื่อกี้ข้างนอกมีกระสุนโมซัมบิกนะ
เสียงยัง มีคนสลิงผ่านไปไปโดนแก๊สผมข้างบน
ชิบหายเหลือนัดเดียว เอ้ากระสุนหายไปไหนวะ
ใครเอากระสุนโมซัมบิกไปหมดเลย
มีคนชุบ
ผม
ผมไม่มีผมไม่มี
ตับเลย
นี่มีกระสุนโมซัมบิก
ตรงอ่านตรงอ่านตรงอ่านมาตรงอ่านมาตรงอ่าน
ไอ้ยิงกันตรงไหนเนี่ย ของสุด
เอากระสุนโมซัมบิกก่อนนะ
ระเบิดมาอ่านกลับเข้ามาอ่านกลับเข้า
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
อ่านมีคน
มา
ออกมายิงออกมายิงมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
ยิงเลยนะผมโดนระเบิดแล้วผมตายเลยเนี่ย โอ
โอ้้ย
ย โอ้อ่านคิวอยู่เลยเหรอครับ
โอ้โดนอยู่
โอ้เมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
ผมโดนหูฟังบีบหูเลยเบอร์
มาแล้ว มาแล้ว
ขึ้นบันไดมามั้ง
แจมอยู่ไหน
แกผมแตก
อยู่นี่เจ้าแอมอยู่ข้าง
ขึ้นมา
ที่ช่องลิฟต์
หลัง เจ้าแอมอยู่ข้างหลังทุกคน
โอเคโอเค
แกผมแตกใหญ่โตเลยว่ะมันโดนแก๊สผมทั่วบ้านเลย
อยู่ชั้นล่าง
โดนนี่วิ่งอยู่วิ่งพลาดเลยพลาดเป็นหนูเลย โดนเยอะไหมโดนแก๊สเยอะไหม ระวังมันนี่
ไปสลีขึ้นมาไหมวะ
ไม่รู้
มาดูว่าเราอยู่
มันขึ้นมาทางเนี้ย
แอม ล้ม
ลบหนึ่ง
โอ้ยผมตก มันเข้าวาร์ปไปแล้วเหรอ
อยู่ตรงอ่านอยู่ตรงอ่านอยู่ตรงอ่านชั้นอ่านเลย อ่านข้างหลังมีอีกตีหนึ่ง
เฮ้ย กำลังเหลือมันล้มสองตัวแล้ว
อีกตีหนึ่งมาแอมลงมาแอมลงมาแอมลงมาเร็ว
ล้มสองตัวแล้ว
ต้องอ่านที่
ลงเฮ้ยอ่านอยู่ชั้นไหนวะ
ไม่ใช่ แอมรีบชุบอ่านก่อนข้างหลัง
นี่ผมโอ้ย
มีอีกตีหนึ่งมารีบชุบรีบชุบ
แอมทุกอัน ขอคิวเอาโล่ครับไอ้ขอคิวเอาเลือดครับ
ระเบิดยัดไหม
มันขึ้นมามันขึ้นมา
ตีมาหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนตีมาแล้ว
แอมชุบเราแอม
แอมชุบอีกรอบ
โอ้ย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  โตมาเยอะอยู่
แอมวางฮิวให้อ่านหน่อย
แป๊บหนึ่งอิวสองวิอ่านมาหลบในช่องนี้
กระสุนหมด
เกือบโดนไฟ
ไปทางกันไหม
โดน
แก๊สแตกแก๊สแตกแก๊สที่แตกแต่ได้ไงไม่รู้
อ่านนั้นมึงไม่เติมกระสุนอะ
โอเค
กระสุนเอลิกระสุนเอฟวีผมจะหมดแล้วว่ะ
แอมมี energy กับไลท์เยอะนะ
โอเคไอ้นี่ไอ้กล่องนี้ของดีกล่องนี้ของดี
ระวังระวังระวังระเบิด
โอ้ยระเบิดมา ถอยสุดกำแพงครับ
ออกมาข้างนอก
โอ้ยมีคนสลิงผ่านไป
ออก เราอยู่ในโดมมันเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้าน
นี่มาตรงนี้ก็หลบโดมได้แล้วนะจริงๆ
นี่
เฮ้ยข้าง
มาบ้านนี้
ผมมีเลือดเล็กเยอะ
ๆปาระเบิดยัดเข้าไปในรูนั้นได้ไหมทันนั้นน่ะหมั่นไส้เลย
เนี่ยรูเนี้ยเลยรูนี้เนี่ยใครมีระเบิดปลา
เฮ้ยไปแก๊สผมแตกวะมีคนโยนสีแก๊สมาช่วยแอมถอย
แอมโดนแก๊สว่ะ
แอมถอยแอมถอย
แอมมาทางนี้ดิพี่มาทางนี้
มันชั้นล่าง
พี่มาทางนี้ด่วน
มันขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวจะวิ่งขึ้นมาแล้ว เอาสีแก๊สกิน
มันไม่มีเลือดนะน่ะ
มันเป็นไอ้นี่ไปเลยวันนั้น โห แม่งมันเข้ามาแบบทั้งทีมเลยว่ะ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังโอ้ยล้มเลย
พี่อ่านแม่งยิงวืดแรกแม่งวืดยาวเลย อ่ะแอมไม่ชุบอ่ะ
แจมชุบใหม่แจมชุบใหม่แจมชุบใหม่
ทุบแล้ว
แอม
แอมชุบไหม
เอาเหรอกดไม่ติด ล้มหนึ่ง
สวยสวยแอมต้องวางโดนคิวแล้วว่ะเราทนไม่ไหว
วางไม่ได้9 วิ
มันชุบ
รอไปก่อน
มันชุบอยู่มันชุบมันชุบแล้วมันชุบแล้ว
ต้องปล่อยว่ะต้องปล่อยว่ะ ผมไม่พร้อม โอ้ยบ้านสั่นบ้านสั่น
ตีหนึ่งก็มาเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่ ล้มกันใหญ่เลย
แอมระวัง
ไม่มีชิวแล้วว่ะ
แอมเติมชิวด้วยแอม
นี
หมดแล้วเหมือนกัน่
ผมมี แอมคิวใหญ่
มันโดนไอ้ตี้หนึ่งยิงเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหรอบทิศว่ะ
อ้าวได้น็อกด้วยว่ะ
เอ้า ออกไปบู๊เลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่
อ่านระวังลองทาง
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เอ้ยข้างบนข้างบน
นี่ กอแตกกอแตก
ข้างบนกลับมาข้างบน โอ้ยเยอะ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  โอ้โหดูเรื่องผมดิ
ออกไปข้างนอกเฮ้ย
กอแตกกอแตก
จะแอมวางโดนหิวให้หน่อย
หลายตี้หลายตี้
ไม่ได้ 11 วิไม่มีชิวแล้วว่ะแอมไม่มีชิวว่ะ
ผมก็ไม่มีชิวแล้ว หนีไหมหนีไหม
ผมมี นิดหน่อยผมมีเดี๋ยว
หลายตี้หลายตี้หนีเฮ้อะ
ขอเติมของให้พร้อมก่อน
ชิบหาย
โอ้สีแดงครับ
หมานออกค่าเลยครับ
เอามีชิว
โอ้หมาที่ผาย
ใครจะรับชิว
เสียงมันวิ่งอยู่ว่ะ
อันตีผมจะเสร็จลูกแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ
ใค้รจะหลงมาทางเนี้ยหลงที่โดนผมยิงอ่ะ
นัวจังวะ โอ้ย 13เจอ13ตัวใจเย็นเด้อ
โอ้ย
เอ้ยมีกำลังชุบเพื่อน เอาอะไรวะตายเลย
เออ ได้ชิวว่ะ
ไม่ได้แต่ว่ามีคน เอ้ยมีหมอพี่อยู่นี่อันเลี้ยวไปขวามีหมอตัวเดียว
ลงไปล่างกันแล้ววะ
หมดหรือเปล่า
ยังไม่หมดยังไม่หมดรีบสแวปก่อน
คุณตะวันก็
มีมาอยู่
โค้ชหมอคนนี้มีเป๋าทอง
เฮ้ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ตรงอ่าน
เอาอ่านโดนเลยวะ
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ตัวเดียวเลยไปไหนกัน
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วแอมมาชุบแอมมาชุบมันหนีมันหนี
แอมชุบด้วย
มันอยู่ตัวเดียวเลยมันอยู่ตัวเดียว
โอ้ย
มันที่หาย
ของเยอะ
โอ้ยกู9 คิวแล้วว่ะ
ต้องรีบเติมก่อนเลยว่ะ
เอาแอมกระโดดมาสลับกระโดดมาหมอทอง
แอมได้อะไรบอก
แล้วสวป มันโดนคนอื่นยิงด้วยว่ะไอคนนั้นน่ะ
เอาเลือดหัน
ชิบหายชิบหายนี่นิวไฮกูแล้ว
9 คิวเลยว่ะ
โอ้ พี่อ่านสุดยอด
เดี๋ยวให้อ่านออกท่าก่อนก็ได้นะ
มีคนเคลียร์แก๊สผม นี่
มา
นี่แหละตัวจีนนี่ตัวจีนไปทางผมตัวจีนไปทางผม ใจตายแล้วตัวจีนใจตายแล้ว หมด
โอ้ยยังไม่หมดนะ
ยังอยู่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 
ใจเย็นใจเย็นนะ
มีตี้อื่นอยู่
ไปถึงหมดตี้นี้
แอม
เอา
เดี๋ยวอันไหนตัวไหนมีความม่วงวะเออเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เต้นไป
ชิวเล็กไปอ่านชิวเล็ก
ชิเล็กมีอยู่ มันมาแล้ว
มา
โดนสแกนอีกแล้ว สแกนอะไรเยอะแยะวะ
เออจะมาอะไรกันเยอะแยะวะ
ไม่เอาเกาะแดงมาเลยวะข้างหลังอะ
เชี่ยก่อแดงไม่เต็ม
ก่อนแดงต้องเติมก่อนแดงต้องเติม
อ้าวใครเติมใครเติม
รีบเติมเลยอ่ะ
แอม
งั้นแอมหยิบก่อนแดงแล้วแอมเติม
มันอาจจะไม่กล้ามานะมันตัวเดียว เฮ้ยมาครบตีเหรอ ครบตีครบตีกำลังมา
โอ้ยโอ้ยขัดขา
อะไรขัดขาอะไรวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหายคันแล้ว
เฮ้ยกำลังมันอยู่เลย
โอ้สแกนจากทิศนี้สแกนจากทิศนี้
หายคันแล้วเว้ย โอ้ยตื่นเต้นเหลือเกิน
ขึ้นมาชั้นเดิมดีกว่าวะ
เออ
นี่ของทุกกล่อง คืออะไรวะเฮ้ย scope ดี scope ลบแล้วหนึ่งลบแล้วหนึ่ง
มาแล้ว
โดนแก้ผมโดนแก้ผมมันพยายามยิงผมจากข้างบน
โอ้ย
โอ้ย อยู่ตรงผมสองตัวเลย
เออเออ โอ้ยช่วยกระปุก
โอ้มันเอาผม ตายเลยว่ะ
โอ
โอ้ย้
ย
เฮ้ยแจม
สวยแดงตัวสุดท้าย
ข้างหลังแอมข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง มันมีเกาะทองมันมีเกาะทองเปล่า
โอ้ย
โอ
ตัว้ซ้ายอันโอ้โห
ย
โอ้ยโคตรมันอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยตบศักดิ์ศรีแล้วเราอ่ะโอเคเลย
แต่อันนี้พี่อ่านโหดจัง
โอ้โหต้องถ่าย
เฮ้ย
9 คิว
ตอนนี้ยังไงต้องถ่ายคลิปอ่ะเอ้ยตีนี้เคยเจอเปล่าวะ AROW เจอเมื่อกี้เลย
ใช่แล้วโลบ้าเต้นท่าเดิมปะ
ไม่รู้
แล้วเมื่อกี้มันเป็นแชมป์ปะ
แข็ง
แชมป์
เห็นมันเต้นโอ้โหดูพี่อัน
โอ้โห ทำไมผมคิวมากกว่าพี่อันแต่ผมไม่ได้วะ